มาแล้วพี่น้องสาวไลมาฮอดแล้วเนาะสาวลาวมาฮอดแล้วสวนหลวงรองเก้าของประเทศไทยเนาะซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกของสาวไลที่มาเที่ยวมาชมอยู่นี่เนาะบอกได้เลยว่าตะลึงตึงตังเลยเนาะทุกคนเพราะว่าบ่เคยมาจักเทื่อเนาะตั้งแต่อยู่ประเทศไทยได้ สองสาม ปีแล้วบ่เคยมาจุดจุดนี้เนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนไปเลาะไปชมไปเที่ยวนำกันเลยเนาะทุกคน ซึ่งมื้อนี้เขามีงานเนาะทุกคนมีงานในสวนหลวงเนี่ยบอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่คนเป็นหมื่นพันล้านเนาะมาเที่ยวมาชมอยู่นี่นะบอกได้เลยว่าโอ้โหสุดยอดเลยทุกคนนะกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับสองสาวลาวอุดมไซอีกคือเก่าทุกคนสาวไลก็มาอยู่สวนหลวงเนาะมาเที่ยวสวนหลวงงานสวนหลวงเนาะอันนี้ก็จะเป็นริมน้ำสระน้ำเนาะคนก็สิมานำนั่งแล้วก็ชมหลายคนเนาะแล้วก็ล่องเรือนะโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรแบบเพราะว่าสาวไลบ่เคยเห็นนะแบบบอกได้เลยว่าโคตรแบบเอ่อตื่นตาเลยทุกคนพุ่นฟังพุ่นก็สิเป็นร้านอาหารอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคนบอกได้เลยว่าสุดอ้อมไปเริ่มตั้งแต่นี้เนาะเริ่มตั้งแต่นี้อ้อมไปพุ่นพูนฮอดฝั่งพุ่นเลยโคตรกว้างเลยร้านอาหารขายกับข้าวเนาะอาหารการกินหลากหลายเลยทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่แถมสระนะทุกคนแล้วก็ชาวฝรั่งต่างชาติก็หลายคนที่ว่าเข้ามาซึ่งสาวไลก็เชื่อว่าเขาก็สิเคยเห็นเนาะบางคนก็คือสิเคยเห็นคือสาวไลก็สิตะลึงเนาะทุกคนเพราะว่าสาวไลนี่ก็ยังตะลึงเนาะเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ว่ามาเที่ยวเอ่อสวนหลวงเนาะทุกคนเคยได้ยินแต่ชื่อมันแต่ว่าสาวไลบ่เคยเอ่อมาเหยียบจักเทื่อเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็อ่าได้มาเนาะเพราะว่าเพิ่นมีงานสาวไลก็เลยมาเห็นมาเบิ่งกับตาเลยเนาะบรรยากาศตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณอ่าห้าโมงเนาะทุกคนห้าโมงกว่านั่นล่ะซึ่งบอกได้เลยว่าบรรยากาศกำลังดีเลยเย็นแล้วก็ซื้ออาหารการกินมานั่งกินข้าวแบบชิลๆเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างหน้าเนาะเราก็สิข้ามผ่านหม้องนี้ไปข้างหน้าเนาะ คนนับพันล้านนะทุกคนนับบ่ครบบ่ถ้วนเลยเพราะว่ามันหลายแฮงบ่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติชาวไทยเนาะ คนสัญชาติใดก็คือว่าสิมาอยู่จุดนี้หมดแหละทุกคน
พาสปอร์ตหล่น สาวเมียนมานะฮะ
ซึ่งก็งานอันนี้มื้อนี้ก็หาวันที่แปดทุกคน มื้อนี้ก็วันที่แปดเนาะซึ่งงานอันนี้เขาจัดฮอดวันที่สิบนะทุกคน วันที่สิบเดือนสิบสองเนาะ
สาวเมียนมา คาดว่าน่าจะพูดภาษาไทย
นี่ โอ้โห ดอกไม้
สาวนะฮะ
แบบงามแฮงทุกคน
คามเดอะซินฮู
โอ้โห
นางสาวคามเดอะซินฮูนะฮะ พม่านะครับก็ ทำพาสปอร์ตร่วงไว้นะครับมารับได้ที่ข้างเวทีถ้าเกิดเพื่อนๆฟังอยู่นะครับคุณ คามเดอะซินฮูนะฮะเป็น สาวชาวเมียนมานะครับก็มารับพาสปอร์ตคืนได้ที่ด้านข้างเวทีสตุ้งสตังไม่มีนะครับมีแต่พาสปอร์ต นะครับ น่าจะฟังภาษาไทยรู้เรื่องเลยนะ นะฮะน่าจะมาทำงานในเมืองไทยก็น่าจะฟังภาษาไทยรู้เรื่องเพื่อนๆที่เป็นคนเมียนมาถ้าได้ยินเสียง ว่าประชาสัมพันธ์ก็ฝากบอกด้วยนะครับมารับพาสปอร์ตได้คืนได้ที่ด้านข้างเวทีนะครับอ่ะ ตอนนี้ นักดนตรีเราก็
อันนี้ก็จะเป็น
พร้อมแล้วนะฮะพร้อม
เวทีเนาะร้องเพลงร้องประกาศอิหยังต่างๆเนาะ
เราจะเปิดวงดนตรีด้วยนักร้องหนุ่มรูปหล่อ
เวที
นะฮะ ตอนนี้นับวัน หนุ่มหน้ามนคนราชบุรีนะครับ หนุ่มน้อยของเราจะมาปรากฏกายก่อนเลยไหมครับปรากฏตัวก่อนเลยไหมฮะขอเสียงปรบมือให้นักร้องรูปหล่อด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ จะเกษียณแล้วครับ
นักร้องหนุ่มหน้ามน
พูดพูดทุกวันเลยเกษียณนี่
นักร้องหนุ่มหน้ามนนะครับคนราชบุรีคุณอยู่อำเภออะไรฮะ
บางแพ
อำเภอบางแพนะฮะ
มีสถานที่ท่องเที่ยวคือหุ่นขี้ผึ้ง เก่านะครับ
อ๋อหุ่น
เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้วครับ
เปลี่ยนเป็นอะไรฮะ
จำไม่ได้ ผมไม่ได้ครับ แต่ที่เดิมนะครับ
นึกว่ารู้
ที่ถ้าไปเที่ยวนะครับ สถานที่เที่ยว
ราชบุรีมีอะไรน่าเที่ยวบ้างฮะ
ข้างหน้านี่ก็จะเป็นเอ่อ
โอ่งครับ ราชบุรีมีโอ่ง
เขาขายเสื้อผ้าแล้วก็อาหารการกินนะทุกคน
สถานที่เยอะครับนะสถานที่เยอะครับ
ใช่
สวนสวนผึ้ง
หรือ
ไปพักผ่อนได้
ราชบุรี นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวเอาละครับแต่ว่าวันนี้คุณเด่นไม่ได้มาขับร้องเพลงราชบุรีนะ จะมาขับร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ
แต่งชุดแต่งชุดแต่งชุด
ป้า มุมนี้นะ สุดยอดทุกคนนะ โอ้โห กะประมาณนี้เนาะทุกคน คลิปนี้นะ สาวไลก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้สาวไลนะเด้อทุกคน ซึ่งบอกได้เลยถ้าใครอยากมาเที่ยวก็อย่าลืมมาเด้อทุกคน มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิมีอีกเนาะ เพราะว่างานมันฮอดวันที่สิบเนาะทุกคน จบสิ้นวันที่สิบเนาะ ถ้าใครอยากมาก็มาเนาะ ยังอีกสองวันเท่านั้นทุกคน ใครอยากมาก็มาเนาะ บ่ต้องพลาดเนาะ เพื่อสิบ่พลาดสิ่งที่ว่า เออ ใหม่ๆเนาะทุกคน บอกได้เลยว่าคึกคักขนาดเนาะในสวนเนี่ย เพราะว่าคนนับพันล้านทุกคนได้มาเที่ยวนะ สำหรับคลิปนี้สาวไลก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้สาวไลแหน่เด้อทุกคน กราบสบายดี